อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชื่อร้านอาหารสวนภูมิทานนะคะ อยู่ตรงข้ามปากซอยหันตราที่1มาคุยกับผู้จัดการค่ะ คุณเจษฎาพลชัยมอมแมมสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เล่าธีมของร้านบรรยากาศของร้าน และเมนูของร้านภูมิใจนำเสนอสิจ๊ะ
ร้านอาหารสวนภูมิทานอยุธยานะครับ มีสวนสีเขียวแล้วก็ตั้งบนเนื้อที่ 6 ไร่ครับ เป็นร้านอาหารไทยอีสาน แล้วก็ตอนนี้มีคาเฟ่ด้วยครับ ที่นั่งมีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor
ลองฟังอาหารเขาดูหน่อยจ้ะ
เป็นเมนูกุ้งสวนภูมิทานครับ
ค่ะ
จะใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยจากตลาดทะเลไทยครับ จังหวัดสมุทรสาคร แกะเปลือก แล้วก็คลุกแป้งนิดนึง
ค่ะ
ทอดให้กรอบราดด้วยน้ำยำจะเป็นเครื่องเมี่ยงครับ
ค่ะ
มีสมุนไพรพริกซอย ขิงซอย มะนาวซอยครับหอมแดงตะไคร้
ค่ะ
รสชาติจะเปรี้ยวหวานเค็ม
ปูนิ่มผัดไข่แดงเป็นไงจ๊ะ
ครับ ปูนิ่มจะไซส์ใหญ่ ๆ เลยครับ
ค่ะ
นำมาคลุกแป้งทอดให้กรอบ แล้วก็คลุกเคล้ากับน้ำซอสที่เป็นผัดไข่แดงครับ
ค่ะ
คลุกให้เคลือบกับปูนิ่ม ไข่เค็มที่ใช้จะเป็นไข่เค็มไชยาครับ
ค่ะ ไปแกงคั่วปลาเนื้ออ่อนเป็นไงจ๊ะ
แกงคั่วปลาเนื้ออ่อนย่างใบชะพูครับปลาเนื้ออ่อนรับตรงจากชาวอยุธยาโดยตรงเลย ส่วนพริกแกงสั่งทำพิเศษครับ
ค่ะ
เมื่อทานเข้าไปแล้วก็จะมีกลิ่นหอมของพริกแกงครับปลาย่างใบชะพูกับกระชายครับ รสชาติจะหวานเค็มตามแบบฉบับของแกงคั่วโบราณครับ
เมนูต่อสิจ๊ะ
เมนูหมูมะกรูดกรอบจะใช้เป็นหมู3ชั้นคัดพิเศษครับ มันจะน้อยหน่อย
ค่ะ
มาหั่นบางๆครับ แล้วก็หมักเป็นสูตรของทางร้านครับ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยอ่อนลงไปทอดด้วยกันเลยครับ รสชาติจะเค็มๆมันๆหน่อย
ไปอีกหนึ่งเมนูค่ะ
ส้มตำทอดกรอบทะเลก็จะมีความกรอบของมะละกออยู่แล้ว
ค่ะ
คลุกแป้งทอดให้เส้นมะละกอกรอบ ในส่วนของน้ำส้มตำจะมีกุ้งกับปลาหมึกชิ้นใหญ่ ๆ เลยครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยครับ ใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้าก็ได้ครับ
เครื่องดื่มเป็นยังไงจ๊ะ
มีเป็นชาผลไม้ อันนี้จะเป็นชาเมลอนครับ แล้วก็มะม่วงเสาวรสครับรสชาติเปรี้ยวหวานสดชื่นครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใครที่อยากมาจัดเลี้ยงนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจร้านได้เลยครับ เรามีที่จอดรถสะดวกสบายครับ
แวะมานะคะ อาหารอร่อยทุกจานหรีดการันตีให้สวนภูมิทานเป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านอาหารสวนภูมิทาน ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตำบลหันตรา ร้านอยู่ตรงข้ามปากซอยหันตราซอย1 โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้านอาหารชื่อว่าสวนภูมิทาน เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนน ก็จะรับสิทธิ์นั้นได้เลย
ลูกค้าแลกรับสิทธิ์ส่วนลดค่าอาหาร 10%เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม พศ 2568 ครับ ขอขอบคุณ AIS ที่ช่วยโปรโมทร้านอาหารสวนภูมิทานจังหวัดอยุธยานะครับ ลูกค้าที่เข้ามาเที่ยวอยุธยาอย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันที่ร้านของเราได้เลยนะครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อยากชวนติดตามข้อมูลดีๆ และโปรโมชั่นเลิศๆผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ